อันนี้คือสถานที่ที่วัดนี้นะคะใช้รักษาคนทุกคนที่เข้ามานี่พ่อแม่จะ search ในเน็ตจะรักษาครั้งแรกครั้งละเปิดรับครั้งละหมื่นสองหมื่นสองพอเสร็จแล้วเสียเดือนละสองพันถ้าใครจะบวชคิดอีกสองหมื่นอยู่คือสามร้อยชีวิตสามร้อยชีวิตในนี้ ใช้ห้องน้ำแค่สองห้องกินวันละสองมื้อนะคะและถ้าสมมติหนีกลับก่อนกำหนดพ่อแม่ใครจะมารับคิดเพิ่มอีกหนึ่งบาทอันนี้พระเลขาเป็นคนพูดนะคะพระเลขาเป็นคนบอกและคนอยู่ในนี้แต่เมื่อกี้ดิฉันกับหมอปลาได้เข้าไปในนี้แล้ว ดูแต่ละคนเห็นสภาพไหมคะตอนนี้คือ ตอนนี้คือหมอปลารอให้ทางผู้ว่านำรถกลับมารับทุกคนให้กลับบ้านส่งทุกคนกลับบ้านโดยที่ที่เขายังกลับตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าทางพระบอกว่าถ้าจะให้กลับผู้ปกครองต้องเงินอีกคนละหมื่นแต่ตอนนี้ผู้ปกครองเขาไปร้องกับหมอปลาคือไม่ ไม่มีเงินหมื่นหนึ่งเขาบอกมาห้าพันก่อนก็ได้ซึ่งห้าพันเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่มีก็เลยต้องมาร้องกับหมอปลาหมอปลาก็เลยต้องมาช่วยน้องๆทุกคนตอนนี้หมอปลาได้ร้องไปที่ผู้ว่าขอผู้ว่าขอรถมาส่งน้องๆกลับบ้านโดยปลอดภัยขอเพื่อนๆนะคะช่วยเอ่อแชร์ยิ่งกดไลค์กดแชร์กับนี้ให้ดูว่ามรกบนดินยังมีจริงแล้วทุกคนไม่ได้ผิดอะไรพ่อแม่ทุกคนเข้าใจว่า search เสียหมื่นสองเนี่ยเพื่อที่จะว่าให้ลูกมารักษาบำบัดเรื่องยาแต่เอาลูกมาไว้ในนี้คนเกือบสามร้อยคนมีห้องน้ำกี่ห้องนะคะ สองห้องแล้วมันเป็นยังไงคะตอนแรกคือมานี่เสียเงินเท่าไหร่คะ
หมื่นสองครับ
หมื่นสองแล้วเสร็จ
ก็สองหมื่นอ่ะค่ารถค่าอะไร
บวชนี่สองหมื่นบวชนี่ได้อยู่ข้างนอกแต่ถ้าไม่บวชนี่อยู่ข้างใน
ครับขังไว้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้ออกไหนเลย
แล้วมีการซ้อมกันเกิดขึ้นไหมคะ
มีครับ
มีซ้อมด้วยและเห็นว่าเมื่อกี้มีใครมีเสียชีวิตด้วยเหรอคะ
มีครับ มีเป็นสามศพแล้ว
สามศพแล้ว ถ้าออกไปสัญญาได้ไหมจะช่วยพ่อแม่ได้เป็นคนดีกันแล้วเนาะ
ครับโดนหลอกมางั้นเลยพี่
พอทุกคน search โดนหลอกมาทำไมถึงคิดว่าโดนหลอกมา
ก็เขาว่ามันดีอะแล้วมันโทษแบบ เรามาพูดมาพูดว่าได้กลับไปเป็นคนดีบางคนก็โดนโดนลอกเอาโฉนดที่ดินอะไรก็มี
โดนหลอกเอาโฉนดที่ดิน
ใช่โดนคอนโดทั้งคอนโดเลยเมื่อปีแล้ว
พระเลขาเนี่ยนะ แล้วเขาเปิดมาตั้งแต่ปีปีห้าสอง
ญาติญาติเก่าพี่น้องเขาเอาเอาโฉนดให้ให้โอนให้ทีละสิบห้าห้องสามสิบห้องอะไรเงี้ย
จริงป่ะ อันนี้นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวหมอปลาให้รถมารับต้องค่อยๆออกทีละคนอย่าทำลายข้าวของอย่าอะไรกันนะกลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วก็ไปทำตัวใหม่นะ แล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้อีก และจะไม่โดนทรมานอย่างนี้อีกรู้ไหม อดทนรออีกนิดนึงนะ